สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยเราจะมาเจาะลึกนะคะ ภาพรวมในเดือนพฤษภาคมกัน มาดูกันค่ะว่าเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนหรือมิถุนนั่นเอง คนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมแต่ถ้าเกิดใครรู้ลัคนาตัวเองอยากดูรูปแบบลัคนาก็สามารถดูได้ ดูรูปแบบไหนก็ได้เอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจแต่อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยในการทำคลิปง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวกันสักหน่อย มาดูตั้งแต่ใบแรกนะคะ ตำแหน่งตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกก่อนนะคะ ในเรื่องของแบบอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยคิดว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่า word come คือคำว่าวันแห่งความรักนะคะ ฉะนั้นมันเลยกลายอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกรักตัวเองเป็นพิเศษบางคนนะคะ เวลาจะทำอะไรที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณจะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นข้อดีนะ แต่ในระหว่างเดียวกันน่ะ ในเรื่องของการที่เวลาตอนที่คุณนึกถึงคนอื่น หรือทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ย มันเหมือนกับคุณน่ะเห็นมากขึ้นว่าควรที่จะทำดีกับใคร อย่าลืมนะคะว่าไพ่ใบนี้เป็นหมายเลข 6226 มันจะเป็นในเรื่องของการ service การบริการการทำอะไรเพื่อคนนะที่เรารู้สึกดี แต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ย เวลาตอนที่คุณทำดีกับใครเนี่ย มันเหมือนกับเป็นช่วงจังหวะที่ทำดีได้ดีนะคะ เวลาทำดีกับใคร คิดดี พูดดี ทำดี แสดงออกช่วยเหลือคนอื่น คุณจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ทีนี้บางคนเนี่ย มันจะมีในเรื่องของความสุขแตกต่างกันไป แต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย คุณอาจจะมีความสุขโดยการที่คุณได้ช่วยเหลือใคร เหมือนบางคนนะคะคุณเคยเห็นไหมคะที่เขาเหมือนกับชอบทำจิตอาสาหรือว่าชอบทำงานนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นแบบเนี้ยซึ่งจริงแล้วในเรื่องของแบบสิ่งที่มันจะได้นะมันอาจจะได้ในเรื่องของอารมณ์ของความรู้สึกมันไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินทองฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเวลาตอนที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงเวลานี้ก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับอิงจากในเรื่องของความสุขกายสุขใจเป็นที่ตั้งปิ๊งมองว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณมาเนี่ยถูกทางแล้วนะคะทีนี้อาจจะมีในเรื่องของบางเรื่องหรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะต้องเฝ้าระวังไปบ้างนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งวินาศตำแหน่งวินาศเนี่ยมันจะมีคำว่ากรองใจ จริงๆแล้วมันจะมีในเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆวันนี้นะช่วงเวลานี้เดือนนี้มันเกี่ยวกับผู้คนจริงๆเลยเพราะว่าคำว่ากรองใจมันจะหมายถึงการตัดใครไปสักคนหนึ่งหรือว่าการที่จะเลือกคบคนเหมือนกับที่เขาพูดกันอะเรามักจะได้ยินเสมอนะคะว่าเขาจะพูดกันว่าเอ๊ะ ค่าเฉลี่ยความสำเร็จของคุณหรือความเป็นตัวคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับ5คนที่อยู่ภายใต้ชีวิตคุณหรือว่าอยู่ในแบบใกล้เคียงกับคุณอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกมันก็เช่นเดียวกันมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยจับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้ง่ายว่าคนไหนเนี่ย ที่ควรคบหรือคนไหนที่ไม่ควรคบนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ย สังเกตในเรื่องของอารมณ์แล้วก็มองรู้ทันคนอื่นคือไม่ได้ช่วยไปสเปะสปะเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ซึ่งในเรื่องของเพื่อนก็ต้องบอกไปว่ามันก็ยังมีในเรื่องของความอึดอัดใจหรือหนักใจเกิดขึ้นมันเลยอาจจะทำในเรื่องของตำแหน่งวินาศแปลว่าเพื่อนอาจจะเอาความเดือดร้อนมาให้เราแล้วเราอาจจะมีปัญหาแต่การมีปัญหาครั้งนี้มันอาจจะทำให้จบในเรื่องของความสัมพันธ์คือบางทีมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอยู่แล้วหรือว่าคุณเนี่ยรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแต่คุณพยายามที่จะรักษาหรือประนีประนอมเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เหมือนกับจะคิดจะตัดใครเด็ดขาดอะไรนี้นะคะมาดูกันใบนี้เพิ่มเติม เห็นไหมตำแหน่งสาชามันจะเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับในเรื่องของแบบ แวดล้อมนะคะเกี่ยวกับคนที่อยู่รอบตัวคุณก็คือคำว่าหัวร้อนมันหมายถึงในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะการขัดแย้งกันหรือว่าบางทีเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกอกถูกใจคุณนะคะแต่ว่าไพ่ใบเนี้ยมันก็จะบ่งบอกในเรื่องของอารมณ์คือต้องบอกก่อนนะว่าตัวคุณไม่ได้เป็นคนที่ อารมณ์ร้ายหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ดีๆก็โมโหแบบไม่มีที่มาที่ไปอะคุณไม่ใช่คนแบบนั้นแต่มันขึ้นมามันจะมีเพื่อนที่ปั่นประสาทคุณหรือเพื่อนที่แบบชอบเอาเรื่องวุ่นวายมาให้คุณนะคะคือตัวคุณคุณจะมีในเรื่องของความเป็นเอกเทศความเป็นตัวเองชัดเจนอยู่แล้วเพื่อนคนนั้นก็อาจจะหวังดีกับคุณแต่ไอ้ความหวังดีของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะเหมือนกับสื่อสารกับคุณหรืออะไรคุณอาจจะไม่ชอบคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาจริงใจเขาดีกับคุณจริงแต่ในระหว่างเดียวกันมันเหมือนกับคำพูดเขาอะไรบางอย่างมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเราหรือเขาตีกรอบให้กับเราเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยจะอินกับใครเท่าไหร่นะคะพูดถึงมันก็ดีนะ การที่ตัวเราเองเนี่ยรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นแบบไหนดีกว่าการที่แบบเราไปฟังคนอื่นอะเหมือนกับบางทีแบบเราอาจจะคิดอยากจะทำเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งพอมีเพื่อนบอกหรือว่าบางทีคุณถามเขาแล้วเขาแบบตอบมาอุ๊ยไม่ได้หรอกมันไม่ work หรอกอะไรแบบเนี้ยใจเรามันฝ่อมันห่อเหี่ยวอะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะเลือกคบเฉพาะคนที่ให้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของการ support ซึ่งกันและกันมากกว่านะคะคราวนี้ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยต้องตัดไปแล้วนะมันแบบโอ้โฮวุ่นวายเหลือเกินตั้งแต่ต้นคลิปเรามาดูอีกเรื่องนึงดีกว่านะที่น่าสนใจแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีนั่นก็คือในเรื่องของงานค่ะมาดูกันค่ะตำแหน่งในเรื่องของงานนะคะคำว่ามือปืนมันจะหมายถึงในเรื่องของการเล็งการวางแผนมองว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณตั้งใจที่คุณตั้งเป้าเอาไว้อย่างเช่นบางคนทำงานนะคะอาจจะเป็นเซลล์หรืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือการทำงานโดยการที่จะต้องอาศัยในเรื่องของความขยันความ active หรือการทำงานโดยการมีเป้าหมายในชีวิตมันมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะทำแล้วก็คือสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการหรือในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะสิ่งใดก็แล้วแต่ในการตัดสินใจเกี่ยวกับในเรื่องของงานมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆมันเหมือนกับว่าตัวคุณรู้หลักแล้วว่าถ้าเกิดมีปัญหาประมาณนี้หรือว่าในเรื่องของจังหวะเนี้ยมันควรจะแก้ไขแบบไหนแล้วมันก็ดันกลายเป็นแบบว่ามันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบช่วงเวลาเนี้ยเวลาคุณหยิบจับต่อจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นความโชคดีที่เกิดขึ้นน่ะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นความมั่นอกมั่นใจมันดีแล้วมันก็โดดเด่นสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่ทำธุรกิจของตัวเองเพราะว่ามันจะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะว่าไอ้ความมั่นอกมั่นใจการกล้าตัดสินใจการกล้าคิดของคุณหรือการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันส่งผลดีทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมากขึ้นงานมันจะราบรื่นนะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะถามว่าเหนื่อยเรื่องไหนมันจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการเงินแต่สภาพคล่องในเรื่องของการเงินยังอยู่ในทิศทางที่ดีไหม อยู่ในทิศทางที่ดีแต่คำว่าขึ้นมาว่าอาการหนักเนี่ยมองได้หลายมุมนะคะอย่าเพิ่งไปแบบโอ้โหคิดว่าโอ้โหไพ่คนนี้มาเนี่ยอาการหนักเราต้องมองว่าเงินเนี่ยมันเข้ามาแน่นอนมีเงินเยอะแต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือในเรื่องของรายจ่ายเยอะเช่นเดียวกันถามว่ารายจ่ายจะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวหรือว่าถ้าเกิดใครที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีคนในบ้านเนี่ยเจ็บป่วยอยู่แล้วก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะต้องเสียเงินไปกับตรงนี้นะคะทีนี้ไพ่มันขึ้นมาย้ำเลยว่าเนี่ยจะเสียเงินเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บป่วยของคนในบ้านหรือตัวเองให้แก้ดวงก่อนเลยนะคะแก้ดวงโดยการที่เราเลือกที่จะเสียเลือดก่อนเลยบางคนอาจจะไปทำฟันนะคะไปบริจาคเลือดหรืออะไรยังไงก็ได้ให้เหมือนกับร่างกายมันเจ็บปวดเป็นแผลหรือบางคนบอกโอ้โหแบบบริจาคเลือดก็ไม่ได้นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำฟันเนี้ยก็ไม่ชอบอาจจะทำแบบไหนชอบเสริมสวยเงี้ยอาจจะไปแบบฉีดโบท็อกซ์เอาเข็มทิ่มหน้าหรืออะไรไปดริปวิตามินอะไรก็ได้ที่มันทำให้แบบร่างกายเราเลือดออกมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะคะเป็นการแบบแก้ดวงกันไปก็อันนี้เป็นสิ่งที่เฝ้าระวังแต่มองแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์นะคะแต่มันจะเหนื่อยมันจะหนักนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของภาระหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันอาจจะต้องเป็นการเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับครอบครัวนะคะคำว่ามนต์ดำอะมองว่ามันจะหมายถึงในเรื่องของครอบครัวที่จะมีปัญหาเช่นคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งเขาอาจจะทะเลาะกันแล้วคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางทีนี้ไอ้คำคนที่มันเป็นคนกลางหรืออยู่ตรงกลางนี่แหละมันจะอึดอัดใจเป็นพิเศษคุณเนี่ยจะต้องพยายามที่จะไกล่เกลี่ยนะคะให้เขาแบบไม่ทะเลาะกันไม่ให้มีปัญหากันมันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยใจแล้วก็หนักใจนะเพราะว่าเรื่องงานก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็จะต้องแบบเหมือนกับมีความเป็นผู้นำคุณจะต้องเหมือนกับว่าคิดเองวางแผนเองอยู่แล้วไม่มีใครช่วยคุณพอเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าคุณก็จะต้องแบบ ทำเพื่อคนอื่นอีกนะแต่มันก็ขึ้นมาว่าตัวคุณจะต้องทำอะเพราะว่าคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่ได้เกรงใจเลยไงแต่ว่าเหมือนกับคุณเนี่ยจะมี power เกี่ยวกับในคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะคุณอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของคำพูดแบบเด็ดขาดหรืออะไรเสมอไปแต่ว่าทุกครั้งที่คุณพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะรู้ว่าควรที่จะสื่อสารหรือพูดแบบไหนนะคะก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเรื่องพี่น้องมันก็พูดยากแต่เอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงก็เป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมานะคะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทะเลาะกับคนนี้เป็นแบบนี้หรือ คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะเหมือนกับไม่ถูกใจกันนะคะอยู่กันมานานจริงแต่ทะเลาะกันเรื่อยเปื่อยเราก็อาจจะเหมือนกับต้องคอยแบบเป็นกรรมการที่จะต้องคอยห้ามทับเขาเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะมองให้มันเป็นเรื่องที่มีความสุขมันก็มีความสุขได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรที่แบบให้น่ากลัวหรือว่ามีในเรื่องของเงินถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของเงินหรือว่าในเรื่องของการที่ญาติพี่น้องเอาความเดือดร้อนมาให้อันนี้น่าคิดนะคะอันนี้ฉะนั้นไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรนะคะส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่มองว่าดีนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งปุตตะ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของการทำอะไรเสริมเพิ่มเติมไม่ใช่อาจจะหรอกมันมีแนวโน้มสูงนะคะเพราะว่าคำว่าปุตตะเนี่ยมันคือคำว่าจับปลาสองมือหมายถึงว่าคุณจะบริหารเวลาได้ดีขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหแค่ทำงานประจำที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยฉันก็เหนื่อยเหลือเกินแทบจะไม่มีในเรื่องของเวลาในเรื่องของการที่จะจัดสรรหรือทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมคิดมานานละไม่ได้ทำสักทีแต่ว่าในเดือนนี้มันเหมือนกับเป็นจังหวะที่ดีมันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาของคุณนะคะมันเลยกลายเป็นว่ามันมีโอกาสที่จะได้ทำฉะนั้นคนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะหารายได้เสริมเพิ่มเติมแล้วก็หยิบจับอะไรช่วงนี้หรือหารายได้เพิ่มเติมเนี่ยมันส่งผลดีทั้งหมดนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะต่อยอดจากสิ่งเดิมความรู้เดิมที่คุณมีอยู่แล้วก็ทำให้มันขยับขยายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเช่นบางคนอาจจะมีในเรื่องของแบบการแบบทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มีหน้าร้านมีอะไรคุณอาจจะไม่ค่อยได้ลุยตลาดออนไลน์เท่าไหร่นักแต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะเริ่มแบบลุยตลาดออนไลน์มากขึ้นมันเลยทำให้ในเรื่องของความก้าวหน้านะคะในเรื่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณหยิบจับหรือคุณอยากจะทำเนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือตำแหน่งในเรื่องของบริวารแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ support คุณ มันไม่ได้แบบต้องมานั่งคิดคนเดียวทำคนเดียวเสมอไปแต่ในเรื่องของงานนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยทำตรงนี้เราวางแผนแล้วแล้วเราคาดหวังให้คนอื่นทำให้เราแบบเนี้ยหรือว่าให้เขาต่อยอดให้เขาเหมือนกับพยายามที่จะดูแลให้กับเราอีกทางหนึ่งเราจะได้เหมือนกับเบาใจไม่ต้องแบบโอบอุ้มทุกอย่างเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจใครได้นะคะมันหมายถึงว่ามันมีคนช่วยคุณอะพอมันมีคนช่วยคุณมันก็รู้สึกว่าโอกาสความสำเร็จมันก็เข้ามาง่ายๆสบายๆทีนี้ มองในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆก็อาจจะรวมถึงในเรื่องของการที่จะได้งานใหม่ด้วยหรือบางคนอาจจะมีการสัมภาษณ์งานแล้วก็รอมานานไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็จะมีแนวโน้มที่คุณอาจจะได้ในเรื่องของแบบงานใหม่แต่ว่างานใหม่ครั้งเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ได้อยู่ในสายงานเดิมรูปแบบเดิมอาจจะเป็นรูปแบบเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนฟังก์ชันเช่นบางคนอาจจะแบบทำงานโรงงานมาตลอดย้ายไปทำงานแบบฟีลโรงแรมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยการที่ว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับมันนะฉะนั้นขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่นะคะส่วนตำแหน่งอรินะคะสิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่องของการที่จะมีปัญหาก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพศชายอาจจะเป็นคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรืออายุห่างจากคุณไม่เกิน2นะ 2-3 ปีประมาณนี้อาจจะอายุมากกว่าน้อยกว่าประมาณนี้นะจะมีการกระทบกระทั่งกันมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ก็บอกแล้วว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมีมันก็จะมีจากในเรื่องของเพื่อนเป็นหลักถ้าเกิดคุณตัดได้คุณเลือกคบได้หรือคุณเลิกคบบางคนได้เนี่ยทุกอย่างมันก็ผ่านไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะคราวนี้มาเรื่องที่ไพ่แบบค่อนข้างที่จะสะเทือนใจนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องเป็นสิ่งที่แบบจะต้องคิดแล้วก็ทบทวนนิดนึงก็คือความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักนั่นเองทีนี้ความรัก สำหรับคนที่มีคู่แล้วสำหรับคนที่แต่งงานแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไพ่ขึ้นมาว่ากรีดใจอ่ะมันเห็นชัดอยู่แล้วว่ามันไม่มีความสุขนะคะคราวนี้มาดูกันค่ะว่าไอ้ที่บอกไม่มีความสุขเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรเข้ามาข้องเกี่ยว คำว่าตราชั่งแพะรับบาป คุณอาจจะมีในเรื่องของการคาดหวังในเรื่องของการ balance ชีวิตหรือว่าคาดหวังให้คู่ของคุณเนี่ยเขาใส่ใจคุณมากขึ้นหรือว่าสนใจคุณมากขึ้นนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นไปอย่างที่ใจต้องการไหมอ่ะมันปรับได้แต่ปรับได้แป๊บเดียวแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมหรือบางทีเนี่ยตัวคุณเองอาจจะอยากให้แฟนคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ทำไม่ได้เขาก็กลับไปเป็นตัวเองเหมือนเดิมซึ่งคนที่คาดหวังและคนที่เจ็บปวดเนี่ยมันก็คือคุณมันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดใจกับความสัมพันธ์นะครั้งนี้ไหนดูซิแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบแบบไหน ถ้าเกิดมันไม่มีอนาคตเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่อาจจะต้องเบรกหรือต้องหยุดนะคะเพราะว่ามันมีคำว่าเงินน้อยกับทางสว่าง คุณอาจจะเหมือนกับ ทั้งหมดทั้งมวลนะเอาเป็นว่าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปัจจัยหลักเนี่ยในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าในเรื่องของการคบหากันเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินคุณอาจจะคาดหวังในเรื่องของอนาคตแต่ในระหว่างที่คู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะมองแค่แบบวันต่อวันไปเรื่อยๆหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มองไกลขนาดนั้นทีนี้มันก็เลยขึ้นว่ามันก็จะมีแนวโน้มในเรื่องของการที่จะหาทางออกบางคนอาจจะปรับกันแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งหรืออีกทางเรื่องหนึ่งก็คือจะหมายถึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์นั่นเองจากเคยเป็นแฟนกันนะคะก็อาจจะเป็นแค่ เหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรหรือบางคนแบบเป็นสามีภรรยาก็อาจจะปรับเปลี่ยนกันเป็นแบบพ่อของลูกหรือแม่ของลูกเป็นประมาณนี้นะคะฉะนั้นใครที่เหมือนกับว่าคุยกันแล้วก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเงินหรือการวางแผนในอนาคตเนี่ยอยากจะให้ลองคุยกันสักนิดนึงนะคะไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะเด็ดขาดเลยนะแต่ว่าเวลาตอนที่สิ่งที่เราคิดหรือตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ย ถึงแม้เราจะเจ็บปวดแต่เราจะเดินหน้าคุณไม่ได้เป็นประเภทพวกแบบย้อนกลับไปหรือว่าลังเลนะคะฉะนั้นอยากจะให้เหมือนกับตัดสินใจดีๆแล้วก็ทบทวนเยอะๆส่วนคนโสดค่ะไหนดูซิคนโสดไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวยังไงบ้าง ปั้นดินเป็นดาวสวมหน้ากากยกไม่ขึ้นสำหรับคนโสดถ้าเกิดแบบเป็นการคุยทั่วไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจไหมมองว่ากลางๆอาจจะ มีคนที่แอบชอบถ้าเกิดคุณมีใครที่แอบชอบอยู่แล้วคุณอาจจะมีความสุขกับการที่ไม่ได้ครอบครองเขาแต่แค่มองเห็นเขาไกลๆหรือว่าอาจจะเห็นในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขาคุณก็มีความสุขแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีสุขว่าจะไปชอบไปสนใจใครอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าคนนี้อาจจะดูแล้วไม่ค่อยจริงใจกับคุณเท่าไหร่นักนะคะทีนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอีกแบบนึงนะไพ่ใบสุดท้ายคือคำว่ายกไม่ขึ้นคือคุณไม่ได้อินในเรื่องของความรักขนาดนั้นณช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการใช้ชีวิตหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของภาระปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมันเลยกลายเป็นว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นถ้าเกิดมีแล้วมันเป็นภาระคุณก็รู้สึกว่างั้นก็ไม่มีดีกว่าเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่านะคะส่วนนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับพวกระบบขับถ่ายนะคะระบบขับถ่ายมีปัญหาหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการอาการท้องอืดท้องเฟ้ออย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาบ่อยๆก็ต้องระมัดระวังรวมถึงโรคกระเพาะด้วยนะคะฉะนั้นเวลาตอนที่เราเลือกกินข้าวทานอาหารเนี้ยก็อาจจะให้ทานแบบตรงเวลานิดนึงหรือบางคนอาจจะมีสายสัญญาณบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะก็ต้องมีการปรับหรือว่าอาจจะเป็นการหาหมอก็ดีขึ้นได้นะไม่ได้ร้ายแรงอะไรส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมดูซิ เกณฑ์อุบัติเหตุต้องระวังเกี่ยวกับเดินทางใกล้ๆนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือบางทีอาจจะมีรถเสียรถมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆสามารถแก้ไขได้ค่ะ ส่วนตำแหน่งสุภะนะคะ จะหมายถึงในเรื่องของตำแหน่งผู้ใหญ่คำว่าลูกไก่ในกำมือ ถามว่ามองว่าผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไหมเมตตาอุปถัมภ์แต่เป็นการเมตตาอุปถัมภ์โดยการที่มีในเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างนะคะ ฉะนั้นเวลาตอนที่คุณจะขอร้องหรืออยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ย support ช่วยเหลืออะไรคุณอาจจะมีในเรื่องของการตกลงหรือว่าการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ส่วนนะคะในเรื่องของการทำบุญมาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ไพ่จะให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรมาดูกันค่ะ มีคำว่าเพิ่มเพื่อนค้ำโพแล้วก็ป้องกันนะคะถ้าเกิดทำบุญนะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิเด็กได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่แบบเป็นเคล็ดลับเสริมละกัน ถ้าเป็นไปได้เพราะไพ่มันขึ้นมาเกี่ยวกับต้นไม้แต่คำว่าค้ำโพมันจะหมายถึงในเรื่องของความเป็นสิริมงคล บางคนอาจจะมีในเรื่องของความคิดนะคะ การที่จะหาต้นไม้ไม้มงคลต่างๆ อะไรแบบนี้นะ ซื้อเข้ามาเป็นการปรับพลังงาน หรือว่าเป็นการเรียกเงินเรียกทอง อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเงินทองเงี้ยกวักเงินกวักทองหรืออะไรเอาชื่อประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงกันไปทำบุญบอกแล้ว ส่วนใบสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของการเพิ่มเพื่อน ไม่มองว่าคำว่าเพิ่มเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการที่ทำอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนจิตอาสามากกว่า อาจจะเป็นการเจอเพื่อนนะคะจิตอาสาต่างๆ หรือทำอะไรที่มันเป็นลักษณะเชิงบวกนะคะเป็นการทำเพื่อสังคมก็จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่คุณสามารถที่จะไปแก้เคล็ดเสริมดวง หรือว่าเสริมในเรื่องของความสุขกายสบายใจของคุณได้ค่ะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะคุยกันนะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะนะเกี่ยวกับโชคลาภค่ะนะคะคำว่ามือถือสากปากถือศีลนะคะมีไหมมันมี 50-50 นะคะ แต่ว่าโชคลาภมันก็จะมาแบบเล็กๆน้อยๆทีนี้จะมาจากไหนโชคลาภจะมาจากตัวเองค่ะ เกี่ยวข้องกับตัวคุณวันเกิดค่ะ ลองดูแล้วกันนะคะ แล้วก็รวมถึงพศเกิดด้วยเอาเป็นประมาณนี้นะสื่อนำโชคก็คือจะมาจากตัวคุณเองค่ะ ส่วนไพ่เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 3 ใบที่ปิ๊งจะหยิบให้เนี่ยจะมีเลขอะไรบ้าง4 0 1 ตามนี้เลยนะคะ เลขเด่นคือ 4 0 และ 1 ค่ะ ส่วนเลขรองก็คือจะมีเลข 7 และเลข 5 นั่นเองก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นกำลังใจได้โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ